3 วิธีง่ายๆ ที่จะทำให้วิทยุของเราใช้งานได้ยาวนานขึ้น
ข้อที่ 1 เสาวิทยุสื่อสารไม่ควรหัก และไม่ควรงอ ต้องอยู่ในสภาพที่สามารถใช้งานได้ และต้องอย่าลืมว่าถ้าไม่ใส่เสาห้ามกดปุ่ม PTT โดยเด็ดขาด ข้อที่ 2 ถ้าต้องการใช้งานเสาสไลด์ ให้ใส่เสาสไลด์ให้แน่นหนาก่อน แล้วค่อยชักเสามาให้สุดเพื่อที่จะใช้งานนะคะ ไม่ควรชักเสามาไม่สุดแล้วใช้งาน เพราะว่าจะทำให้ความถี่มีการเปลี่ยนแปลงได้ และข้อที่ 3 วิธีการชาร์จแบตเตอรี่ที่ถูกต้องนะคะ ควรชาร์จแบตให้เต็มก่อน โดยสังเกตจากสีบนแท่นตรงนี้นะคะ กรณีที่ยังชาร์จแบตไม่เต็ม ไม่ควรชาร์จไป ใช้ไป ชาร์จไป ใช้ไปนะคะ เพราะจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมสภาพได้ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ 3 วิธีง่ายๆนะคะ ที่ป้านำมาฝากกันในวันนี้ ที่จะทำให้เจ้าวิทยุสื่อสารของเรานะคะ อยู่ได้อย่างยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะ ครั้งหน้าเนี่ยฝ้ายจะมี tip and trick ดีๆอะไรมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและ like and share ให้ฝ้ายด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย